Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า กับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า แตกต่างกันยังไงพอดีมีสมาชิกถามมานะว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไง วันนี้ผมก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังนะผมว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงเหมือนกันไหมเดี๋ยวไปชมกันพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็มีสมาชิกถามมาเนาะว่าในส่วนของ Microsoft Office ที่เป็น สามร้อยหกสิบห้า กับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะครับผมอันนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลยง่ายๆครับผม Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยอย่างที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น plan ที่เป็น Microsoft Office ที่เป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะจะเป็นส่วนหนึ่งใน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยคือเป็นเหมือนอาณาจักรที่รวม service ทุกอย่างไว้ด้วยกัน ซึ่ง Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็รวมอยู่ในนั้นด้วย เช่น Word Excel PowerPoint Oulook เนี่ยก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่อยู่ใน plan ของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับผม อย่างผมเนี่ยสมัคร Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่แล้วนะ ใช้ Office ที่เป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ก็จะมีหน้าตาแบบทันสมัยดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับผม สามารถใช้ service feature อะไรต่างๆเนี่ยที่เชื่อมโยงกับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ได้มากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันมี service อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะ ซึ่ง Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะแบ่งออกเป็นสอง plan ด้วยกันนะครับผมก็เป็น plan ที่เป็น Home Use สำหรับใช้งานที่บ้าน plan ที่เป็นสำหรับใช้งานในองค์กรธุรกิจนะครับผมเรามาดูสำหรับใช้งานที่บ้านดีกว่า ว่าเขาจะมีฟีเจอร์อะไรให้บ้างนะครับผมอย่างสำหรับใช้งานที่บ้านเนาะก็อย่างที่บอกเนาะก็มีชุด Office อยู่แล้ว Word Excel PowerPoint Microsoft Oulook แล้วก็มี OneDrive ก็คือพื้นที่ Cloud Storage ให้ด้วยหนึ่งเทราไบต์หรือว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกนะครับผมสามารถใช้ในส่วนของ OneNote Clipchamp อะไรพวกนี้ก็จะเป็นอาณาจักรในส่วนของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ plan นะว่า plan สำหรับใช้งานที่บ้านเนี่ยเขาจะให้อะไรบ้างเนาะ Email เนี่ยก็จะมีเพิ่มพื้นที่ให้ด้วยจากห้าจิกเนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยจิกนะครับผมในส่วนของ Email เนาะ อ่ะอันนี้ plan สำหรับที่บ้านเนี่ยก็จะมี สอง ส่วนก็จะเป็น Personal แล้วก็ Family ถ้าเป็น Personal เนี่ยก็จะใช้งานคนเดียวเลย แต่ถ้าเป็น Family เนี่ยสามารถสมัคร หนึ่ง Subscription สามารถใช้งานได้ หก คน ก็คือแอดมินหนึ่งคน แล้วก็อีก ห้า คนเนี่ยจะเป็นลูกบ้านที่เหลือนะครับ ถ้าใครอยากใช้งานสำหรับ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ได้เป็น Plan Family เนาะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับไอ้ plan เนี้ยผมว่ามันคุ้มสุดๆแล้วนะครับผมต่างกันกับ Personal ก็คือ Personal เนี่ยสมัครเอง แต่ว่าอันเนี้ยมี Admin Control ให้นะครับก็จะมีรายปีแล้วก็รายเดือนเนาะอ่ะสำหรับ plan ธุรกิจนะครับผมก็อันเนี้ยจะมีหลาย plan เลยที่เป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า นะครับผมก็จะมี Business Basic Business Standard Business Premium แล้วก็จะมี for Business นะครับผมก็แต่ละ plan เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆกัน เช่นพวก SharePoint อ่า Microsoft Loop อย่างเงี้ยผมมี Azure มี Microsoft Teams พวกนี้ผมอันนี้ก็จะไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากเนาะก็ลองไปดูเองนะครับผมในส่วนของ Plan Business ก็ส่วนมากเนี่ยถ้าใครจะซื้อเนี่ยจะต้องปรึกษา Consult หรือว่า Vendor ที่มี license พวกนี้อยู่เนาะจะไม่ได้ทำเอง ส่วนมากจะไม่ได้ทำเองสมัครเองนะครับส่วนมากเนี่ยเราจะดูในส่วนของ for home มากกว่าหรือว่า for ที่เป็นอ่า Home Use สำหรับใช้งานที่บ้านนะครับผมหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือ Microsoft Office ที่เป็น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยจะอยู่ใน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อีกทีนึง ถ้าเป็นไม่ได้อยู่ สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยก็จะมีพวก Microsoft Office สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด พวกนี้นะครับผมแต่ผมมองว่า สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มสุดๆแล้วนะครับโอเคถ้าคลิปแล้วก็ใครสนใจที่อยากใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้าผมซึ่งมี service อะไรต่างๆเนี่ยให้เราทำงานได้แบบสะดวกสบายหลายอย่างเลย ผมใช้งานอาณาจักรของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ผมรู้สึกว่าการทำงานของผมเนี่ยเปลี่ยนมากๆนะครับไม่ต้องพกอะไรเยอะแยะแค่พก iPad มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำงานได้หมดทุกที่เลย ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปเนาะจะมีกลุ่ม Facebook สำหรับการแชร์ลิงก์ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่นะแล้วก็ทักไปสอบถามที่ Line TI-TEAM Shop ด้านล่างใต้คลิปนะจะมีรายละเอียดบอกเช่นกันนะครับสงสัยอะไรสอบถามได้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกเจอกันครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ